จามดังขนาดเนี้ย บ่สบายบ่ครับอ้าย
บ่เป็นหยังดอก จามแบบเนี้ยโบราณว่า มีคนจมหา
อ๋อ เอาแล้วขันจามสองเทื่อล่ะ
จามสองเทือก็ว่า มีคน นินทา
อ๋อเอาแล้วขันจามสามเทื่อล่ะอ้าย
มีคนขึ้นฮอด
แล้วขันสี่เทื่อล่ะ
สี่เทือก็มีคนกล่าวหา
เอาแล้ว ถ้าหาเทื่อล่ะ
หาเทือก็ไปหาหมอเนาะ
อ้วนนโลกแล้วผมว่า
เฮ้ย ปล่อยไล่มา
โอ้ บ่แมนพ่อยครับหมู่ผมเอง
เออแปลกว่ะ พักนี้พ่อยบ่ไล่หาโตบ่โทรหาโตเลย
โอ้ ช่วงนี้พ่อยมันยุ่งๆอยู่นะครับ
เออ เรียบร้อยแล้วไอ้ายขอโตเมื่อก่อนเด้อ จังไดพ้อกันมื้ออื่น
จังไดก็ ขอบคุณหลายๆนะครับอ้ายที่มาซอยมานี่
เออกองไว้หม่องนั้นละ
ครับ
น้องมวยเคยท้องเอถึงแสบบ่
เคยจ้า
น้องมวยหัว คนที่เอถึงแสบนิสัยบ่ดีเลย
เป็นอย่างอ้าย
มันให้ไอกับยูอยู่ห่างกัน
น้องหมวยน้องหมวยอันน้องหมวยมีนิ้วสี่ป่ะครับ
กะมีดอก
เอาแล้วน้องหมวยมีนิ้วโป้ป่ะครับ
ถามแปลกๆเนาะคนเฮามันก็มีเบิดนั่นล่ะ
จะใส่กระจีบได้ไหมวะครับ
อาเฮีย มื้อนี้เจ้ากินยาบ่ได้เขย่าขวดบ่ จึงให้ไอ้สองโตเนี่ยมันมาแซวไอ้หมวยอยู่
ปล่อยให้มันไปวันหนึ่ง เพราะวันนี้ มันเป็นลูกค้ารายใหญ่ของอัว
โอ้โห ซื้อของไปตั้งหลายตั้งเยอะแยะ เอาไปบ้านเสียไส้เพิ่นจัดงานปาร์ตี้บ่มู่โตไหมล่ะ
บ่แม่นดอกยายบ่มีปาตรงปาร์ตี้หยังดอก
เออ
แค่เจ้านายข่อย ชวนสาวสวยมากินข้าวเท่านั้นเอง
สาวสวยนั่นผู้ใดแล้ว
โอ้ยสิมีผู้ใดอีกละยายกับน้องอ้อมกับน้องพลอยนั่นเด้
ฮะ น้องอ้อมกับน้องพลอย
ไปแล้วเว้ย
เรื่องนี้ต้องเว้ากันโดนนั่น อุ้ยสิไดีเว้ากันโดนนั่น
อ้าว ไปซะละ พูดเสร็จแล้วก็ไปไม่ซื้ออะไรวะเลย ใหญ่เพียง
อืมน่าเสียดายนะครับ ที่ไอ้ไซอ่ะเราติดธุระก็เลยบ่ได้มากินข้าวนำพวกเราเลย
ที่จริงบ่ต้องเลี้ยงข้าวก็ได้จ้า เพราะว่าจั่งใดพวกเราก็ได้ค่าจ้างอยู่แล้ว
หุยค่าจ้างกับส่วนค่าจ้างครับ อันนี้ก็เป็นสินน้ำใจ หรือว่าน้องสองคนอ่ะบ่สะดวกครับ
สะดวกค่ะคุณวิทย์ สงสัยอ้อมเกรงใจ
<laughs> โอ้ย อยู่นำกันเหมิดมื้อขนาดเนี้ยบ่ต้องเอิ้นคุณดอกครับ เอิ้นอ้ายก็ได้
จ้า ไอ้วิทย์
เออ ว่าแต่มื้ออื่นน่ะครับ สิพาอ้ายไปเบิ่งสถานที่ถ่ายทำหม้องใดดี
พลอยว่าสิพาไปเบิ่งท้ายหมู่บ้าน หม้องนั้นน่ะมีลานกว้าง หนองน้ำ แล้วก็มีธงเลี้ยงควายพร้อม
อืม น่าสนใจดีนะครับ โอเคเลยอ่ะ
คุณวิทย์ครับ ตอนนี้อาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
แม่นครับแม่น
เอ้า แล้วสองคนนี่บ่ตามเสี่ยไปบ่
บ่ต้องเสี่ยบอกให้ดูแลความเรียบร้อยอยู่นี่ทั้งเบิด
ไป กินข้าวกันดีกว่า
ไปครับเชิญครับเชิญครับเชิญไป
น้องพลอยครับ มีหยังบ่
อ๋อบ่มีหยังจ้า
ไป
โอ้ย พลอยคือบนรับโทรศัพท์มา ไล่ไปกับบ่อ่าน
เป็นตาเลือดตนศาสตร์มันเอาล่ะ
จ้า
ลาละ
หึ
ไปเฮ็ดการบ้านต่อ
เอา ไปติ
เออ
เอาเอาอีกติ
เออเออ
ยายเพี้ยนไปใส่มาครับ
ไปวัดมาตัวบักหลา
โอ้ยสาธุคือมีจิตใจที่เมตตาแท้
บ่แม่น แม่เนี่ยไปวัดดวงมาเสียไปหลายพันตัว
เอาโอ้ย
อืม
ก็ว่ามันไปวัดจังซั่น
ว่าแต่โตนี่เป็นหยังล่ะรถนี่มันเป็นหยังลูกมันจังคือมาจอดอยู่จังซี่
พอดีรถเสียครับบ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับ
เอ้าก็คือบ่ใส่น้ำมันที่เขาโฆษณาอันเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเนี่ยแม่ลูก
โอ้ยายอย่าเพิ่งกวนส้นตีนผมตอนนี้ได้บ่คนยังฝ่าวอยู่
อืม เอา ที่เฝ้าไปใส่สิเฝ้าไปหาน้องพ่อยติเมื่อคืนนี่เขากลับเดึกเขานอนเดึกคู่บ่เขามีงาน
แล้วยายคือหู
เอ้าบ่ฮู้จังใดเมื่อคืนนี่แม่ใหญ่ไปงานเลี้ยงของเสียไส้อยู่เขาจัดงานปาร์ตี้ร้องเพลงคาราโอเกะบักลาเขาเลยพากันนอนเดึกระวังเด้อแฟนตัวนั่นสิกลายเป็นแฟนคนอื่นได้บักลา